ซารุ in 東京 แม่บ้านญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Mama ก็จะมาแนะนำตัวนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวนะคะอย่างเป็นทางการนะคะ Mama ซารุค่ะ อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วค่ะ แล้วก็อยู่ที่โตเกียวนะคะ มีครอบครัวอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ มีลูก 3 คนนะคะ เป็นผู้ชาย 1 คน แล้วก็ผู้หญิง 2 คนนะคะ มีพี่ริวนะคะ แล้วก็อายาจังนะคะ แล้วก็ฮารุนะจังค่ะ แล้วก็ Mama นะคะ เป็นคนจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตำบลปากน้ำนะคะ แล้วก็นะคะจบจากการศึกษานะคะ จากที่สถาบันราชภัฏธนบุรีค่ะ ก็จบปริญญาตรีนะคะ สาขาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ แล้วก็ทำงานนะคะ ตอนอยู่ที่ไทยนะคะ ทำงานอยู่ที่บริษัทเนชั่นนะคะ มัลติมีเดียจำกัดนะคะ ตรงแถวบางนานะคะ ตึกเนชั่นค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นแม่บ้านเต็มตัวนะคะ เลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลครอบครัวอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ Mama เคยทำพาร์ทไทม์นะคะ ที่ร้านอาหารไทยในโตเกียวนะคะ แต่ตอนนี้มีลูกคนเล็กนะคะ ก็เลยหยุดพักไปก่อนนะคะ กะว่าถ้าลูกคนสุดท้องนะคะ เข้าอนุบาลนะคะ ก็จะกลับไปทำอารูไบโตะเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำที่ร้านอาหารไทยนะคะ ส่วนนะคะจะมาเล่าเรื่องสาเหตุนะคะที่ทำ YouTube นะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออยากเก็บไว้ดูนะคะ เวลาลูกๆโตแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะแชร์นะคะ ประสบการณ์นะคะ การอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็การใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นนะคะ ว่าเป็นยังไงให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ว่างด้วยนะคะ ก็เลยชอบทำคลิปนะคะ ทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ มาเล่าลูกๆบ้างนะคะ ตอนนี้ลูกๆนะคะ พี่ริวจังนะคะ อยู่ ตอนนี้อยู่ประถมนะคะ ประถมปีที่ 3 นะคะ ส่วนอายะจังนะคะ อยู่ป.1 ค่ะ ส่วนฮารุนะจังนะคะ ตอนนี้ก็ 1 ขวบ 7 เดือนนะคะ ก็ยัง Mama ก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ Mama หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ คอมเมนต์แล้วก็กำลังใจที่เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์มาให้นะคะ มีความหมายกับ Mama มากๆนะคะ แล้วก็จะพยายามนะคะ ปรับปรุงนะคะ ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเป็นกำลังใจให้แบบนี้ตลอดไปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ